ใบสูติบัตรนะคะ ใบรับรองโสดนะคะ หรือว่าใบเปลี่ยนชื่อเอกสารต่างๆนะคะ ที่เราได้ยื่นทำวีซ่าแต่งงานไปแล้วเราจะได้กลับคืนมาตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ เราจะได้คืนวันที่เราจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เอกสารคืนพร้อมกับใบสมรสนั่นเอง หรือว่าใบทะเบียนสมรสเยอรมนีนะคะ เราก็จะได้เอกสารทั้งหมดของเราที่เราได้ยื่นทำเรื่องไปได้ภายในตอนนั้นกลับคืนมาได้เลย ที่เฟิร์นได้แต่งงานแล้วก็จดทะเบียนนะคะ ที่เฟิร์นก็ได้รับกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนั้นนะคะ วันที่แต่งงานหรือวันที่เราจดทะเบียนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะยื่นเอกสารทั้งหมดคืนให้กับเรานะคะ ที่เฟิร์นได้เนาะก็คือในนี้นะคะก็เป็นเอกสารที่เฟิร์นยื่นทำเรื่องขอวีซ่าแต่งงานไปก็ได้คืนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก statement ใบรับรองธนาคาร ใบรับรองโสดนะคะ แล้วก็พวกที่คัดขอคัดที่นางเริงแล้วก็ใบสูติบัตรใบเปลี่ยนชื่ออะไรเฟิร์นได้กลับมาหมดเลย แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็น Buch Familie นะคะ ก็จะเป็นหนังสือของ Familie นะคะ คือครอบครัวเนาะใบนี้เราก็ได้นะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะแล้วแต่รัฐของแต่ละเขตนะคะ รูปแบบอาจจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็ในนี้นะคะก็จะมีใบทะเบียนสมรสด้วยนะคะ ก็มีเอกสารต่างๆ เยอะนะในนี้นะคะอ่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือเฟิร์นได้รับวันที่จดทะเบียนเนาะก็คือวันที่เราแต่งงานนั่นแหละ เราก็จะได้กลับขึ้นมาทั้งหมดในวันนั้นเลย